สวัสดีครับผมช่างดุกนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูทรง รองทรงกลางไว้บนนะครับ รองทรงกลางหัวนี้ผมจะขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งหวีใหญ่นะครับใช้หวีวัดนะครับ รองทรงกลางถ้ารองทรงต่ำก็จะหนึ่งหวีเล็กนะครับ รองทรงสูงผมก็จะขึ้นอยู่หนึ่งหวีใหญ่กับหนึ่งหวีเล็กนะครับ วัดง่ายๆนะครับ ปกติผมจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับแต่วันนี้ผมลองขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า ดูนะครับว่างานมันจะออกมาแบบไหนนะครับขออนุญาตเร่งความเร็วเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ รองทรงกลางด้านหลังก็จะขึ้นอยู่ประมาณกลางหูนะครับ รองทรงต่ำก็จะขึ้นติ่งหูนะครับสูงก็ขึ้นหูบนเลยนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นอยู่ประมาณกลางหูนะครับ รองทรงกลางไว้บนก็ งานก็จะออกมาแบบ หนาๆหน่อยนะครับข้างบน ถ้าลูกค้าขอนะครับเราตัดตามใจลูกค้านะครับ แต่ถ้าสำหรับผมผมก็จะอยากแนะนำให้ลูกค้า ตัดข้างบนหน่อยนะครับ ซอยหน่อยนะครับให้มันดู ซอฟลงหน่อยนะครับ แต่ลูกค้าขอก็จัดตามลูกค้านะครับข้างบน ก็อยากไว้หนาๆยาวๆนะครับ อีกฝั่งก็เหมือนกันครับผมขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับ ต่อไปผมจะมาใช้ฟันรองเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับในการ ตวัดเชื่อมเงาครับ ทำเงาก็เชื่อมกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เทคนิคนี้ผม ไม่แนะนำให้ช่างใหม่ๆทำนะครับ สำหรับช่างที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ เพราะโอกาสพลาด ง่ายมากครับ เบอร์ ศูนย์จุดห้า ตวัดเชื่อมกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ โอกาสพลาด เหมาะสำหรับช่างที่มีความชำนาญแล้วนะครับในการสะบัด แต่ถ้าช่างใหม่ๆผมแนะนำให้ใช้เป็นเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ไล่ทีละเบอร์นะครับ เบอร์หนึ่ง แล้วก็จองก็เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่สำหรับช่างที่มีประสบการณ์แล้วก็จะใช้ เบอร์เดียวตวัดเชื่อมเลยนะครับ อยู่ที่ข้อมือเราด้วยนะครับความชำนาญแล้วก็ความเคยชินนะครับประสบการณ์ครับ เพราะโอกาสพลาดมันจะมีสูงครับ ถ้าพลาดแล้วมันต้องขึ้นไปอีกเลยนะครับเป็นรองทรงสูงไปเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับตวัดเชื่อมนะครับ ก่อนถ่ายคลิปผมก็จะขอลูกค้าก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกผมก็จะไม่ถ่ายนะครับ ลูกค้าคนไหนสะดวกให้ถ่ายผมก็ถ่ายนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยครับ ที่ให้ถ่ายคลิป เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ ช่างนะครับ ในการ สอนเทคนิคการตัดผมสไตล์ช่างดุ๊กนะครับ ให้แก่ช่างรุ่นใหม่ๆนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต่อไปผมมาใช้เป็นแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ ในการกันขอบ กันเพื่ออะไรเพื่อให้มันดูเป็นกรอบทรงที่สวยนะครับ จะกันก็ได้ไม่กันก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าแต่ส่วนใหญ่จะ กันกันนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ โอเคครับรองทรงกลางไว้บนนะครับ สไตล์ช่างดุ๊กครับเทคนิคง่ายๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ